โอ้
ที่นี่ใหญ่
ที่นี่ใหญ่มากเครื่องเล่นเยอะเลยเลย
ใหญ่มากเลยเครื่องเล่นก็เยอะ ปกป้องระวัง
ปกป้องระวัง
ปกป้องเป็นอะไรไหม
โอ้
ปกป้อง
ยเจ็บ
นี่อันนี้เขาเรียกว่า wristband หรือว่าบัตรเครื่องเล่นนะจ๊ะ บัตรนี้เนี่ยจะทำให้พวกเรารู้ว่าเรามีสิทธิ์เล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างแม่จะแจกให้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวติดข้อมือเอาไว้นะจ๊ะ แบ่งปันลูกต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมดูแลเพื่อนๆด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวแบ่งปันจะดูแลเพื่อนๆให้ดีที่สุดค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงแม่จะมารับที่นี่ดีไหมคะ ครับ
ดีค่ะ
ครับ
อ่ะโอเค งั้นเล่นให้สนุกนะจ๊ะป้าเด็กๆ
ไปเลย
เข้าไปเลยไม่ได้เหรอขี้เกียจรออยากเล่นแล้วอะ
ไม่ได้จะต้องเข้าแถวต่อคิวเพื่อความเป็นระเบียบเพราะทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
ใช่ ต้องเคารพสิทธิคนอื่นโดยไม่แซงคิวด้วยนะ
ฮะเราไม่อยากให้ใครมาแซงคิวเรา เราก็ต้องไม่ไปแซงคิวคนอื่นนะ
ผมไม่แซงคิวดีกว่าทำตามกติกา
ใช่
เย้
โอ้
ที่นี่ใหญ่
ใหญ่
ที่นี่ใหญ่
มาก
มากเลย
มาก
เห็นแล้วน่าสนุกจะเล่นทุกเครื่องเลย
โอ้
เราว่าเล่นเครื่องนี้ก่อนดีกว่า
ใช่เราก็เห็นด้วย
ใช่ใช่
พวกเราเล่นได้ตามสิทธิแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กติกานะใครสงสัยอะไรไหมล่ะ
กติกาคืออะไรเหรอครับ
ก็อย่างที่เขียนไว้อย่างนั้นไงเช่นทางนั้นไปทางลงถ้าใช้ไปทางขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจก็ดีแล้วว่าแต่เราจะเริ่มเล่นได้หรือยังล่ะ
พร้อมกันแล้วนะคะเราไปลุยกันเลย
ที่นี่เครื่องเล่นบางอย่างก็อนุญาตให้ผู้ที่มีส่วนสูงตามที่กำหนดไว้สามารถเล่นได้ น้องๆต้องดูให้ดีนะคะ เราสามารถใช้สิทธิในเครื่องเล่นได้ตามกติกาที่เขากำหนดไว้ ถึงจะปลอดภัย ถ้ามั่นใจว่าทำได้ เราก็ไปสนุกกันเลย
ปกป้องทางนั้นทางลงห้ามขึ้นเห็นไปไหมเนี่ย
ไม่เอานะขึ้นทางนี้
ปกป้องระวัง
ปกป้องระวัง โอ๊ย โอ๊ย
ปกป้องเป็นอะไรไหม
โอ๊ย
เป็นไงบ้าง
ไหวไหม
โอ๊ยค่อยลุกอุ้ยเจ็บจังผมไม่น่าทำผิดกฎกติกาเลย
เนี่ย
ตอนนี้ได้เวลาที่คุณแม่จะมารับแล้วเราไปกันเถอะ
ไป
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
ค่อยๆไหวไหมไหวไหม
สิทธิกับกติกามีไว้ให้ปฏิบัติ หากฝ่าฝืนอาจเป็นเช่นนี้
โอ้เด็กๆเหงื่อเต็มเลยลูก
น้อยออก เย้
สนุกไหมลูกเด็กๆชอบไหมคะชอบไหม
วันนี้เราเล่นกันอย่างสนุกมากเลยค่ะ แบ่งปันชอบทุกอย่างเลย
เครื่องเล่นที่นี่สนุกทุกอย่างเลย ผมจะมาเล่นที่นี่อีกให้ได้
โอ
จะเล่นให้ส้นุกเราต้องทำตามกฎกติกาจะจำไว้เลย
ปกป้องบ่นอะไรอะลูก
นี่
นี่ถ้าสนุกแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคดีมากเอาละงั้นถึงเวลากลับบ้านแล้วพวกเราไปทุกคนตามแม่มาเลยค่ะมาทางนี้แล้วทุกคนมา
สิทธิและกติกาเป็นของคู่กันนะคะ พูดง่ายๆก็คือ สิทธิเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ ส่วนกติกาก็คือ ข้อกำหนดหรือกฎระเบียบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นอย่างมีความสุขสนุกสนาน เราจะต้องทำตามอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทำตามกติกา ปรบมือค่ะ ปรบมือ